สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่วัด ประดู่ตะบองนะครับที่ อำเภอบางปะหันนะครับจังหวัดอยุธยานะครับก็จะเป็นโบสถ์ปลกโพลักษณะแบบนี้ครับทุกคนเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูนะครับชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยสวยมากเลยครับทุกคนแต่ก่อนก็จะเป็นลักษณะที่เป็นโบสถ์แล้วก็มีแบบต้นไม้ปกคลุมอยู่กลางทุ่งนานะครับเพราะว่าเป็นโคก บริเวณนี้จะเป็นโคกนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวโบสถ์นะครับซึ่งตัววัดที่ มีพระจำพรรษาอยู่นะครับก็จะอยู่ฝั่งนั้นนะครับทุกคน วัดประดู่ตะบองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโบสถ์เก่าครับก็จะมีกรมศิลปากรนะครับทุกคนที่เข้ามาบูรณะนะครับก็จะเห็นเป็นลักษณะเป็นแบบ ตัวเหล็กที่ขึงไว้ไม่ให้โบสถ์ถล่มลงมานะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูครับทุกคน ผมเห็นแล้วรู้สึกแบบสวยแล้วก็ขลังมากเลยครับทุกคน เข้ามานะครับก็จะเป็นหลวงพ่อองค์สีดำนะครับทุกคนซึ่งชาวบ้านนะครับเล่าให้ฟังว่าอ่าสมัยก่อนครับเศียรท่านเนี่ยก็คือไม่มีนะครับแล้วก็ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็ทำเศียรขึ้นมาใหม่ครับทุกคนในโบสถ์ก็จะมีความร่มรื่นครับทุกคน ยังเป็นอิฐเก่าอยู่เลยครับ ยังเป็นอิฐเก่าอยู่เลยครับทุกคนเดี๋ยวเราลองเข้าไปนะครับทุกคน เข้ามาเนี่ยครับจะมีโพครับทุกคน ปกโพสวยมากเลยครับทุกคนเป็นแผงเลยอ่ะ ก็จะเป็นผนังที่เป็นแบบเออ สอปูนนะครับทุกคนแล้วก็มีเป็นซุ้มเป็นประตูตรงนี้นะครับแต่ว่า ทางฝั่งนี้ก็จะถูกทลายแล้วนะครับก็จะเหลือเป็นอ่าโปร่งๆนะครับแต่ตรงนี้ต้นโพสวยมากทุกคนสวยมากเลยครับ อยู่กลางโคกนะครับแล้วก็จะมี พระพุทธรูปปางประธานนะครับทุกคนเรียกว่า หลวงพ่อ พระศรีโคดมนะครับทุกคน ข้างบนก็มีฉัตรนะครับ สวยมากเลยครับทุกคน องค์พระประธานใหญ่มากเลยครับแล้วก็มีพระอัครสาวกนะครับซ้ายขวา มีอดอกไม้นะครับให้เราบูชานะครับอยู่ด้านนอกแล้วก็มีคำ กล่าวบูชานะครับทุกคน สวยมากเลยครับทุกคน หลวงพ่อศรีโคดมครับทุกคน สวยจริงครับสวยจริงครับ แล้วก็ ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนนะครับตรงบริเวณโบสถ์รอบๆโบสถ์นะครับจะมีการแบบเหมือนมาฝังศพ เด็กอะครับทุกคนแล้วก็จะมีอ่า อ่า เจ้าแม่มะขามอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมลองลองลองเดินพาไปดูนะครับตรงนี้สวยมากเลยครับทุกคน สาธุนะครับสวยมากเลยครับ เป็นแบบ background ต้นโพอ่ะดีมากเลยเดี๋ยวผมลองพาเดินไปดู <coughs> เนี่ยครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เมื่อกี้พี่ๆชาวบ้านเขาบอกว่าให้ลองมาไหว้ก็ลองไหว้ครับ ก็จะเป็น แม่นางมะขามนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็มีคนมาขอ เลขขอโชคขอลาภครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนที่ฝังศพเด็กทารกอะครับ ทุกคน เพราะว่าพี่ๆเขาบอกว่ารอบๆโคกเนี้ยครับ ก็คือแบบ มีแบบฝังศพเด็กทารกว่าเด็กทารกเขาห้ามเผาใช่ไหมครับ ก็เลยมาฝังตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบศพสุดท้ายครับทุกคน เมื่อกี้พี่ๆเขาก็ให้ผมลองขอโชคขอลาภดูครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทุกคน เป็นโคกนะครับ ก็จะมีต้นโพต้น มะขามนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ไป บูชาสักการะแล้วครับ มีคนมาแก้บนเยอะเขาบอกว่าขอเลขแล้วก็สมความปรารถนาครับ ก็คือไหว้พระก่อนแล้วก็มาไหว้ในส่วนนี้นะครับ ทุกคน เนี่ยครับ บริเวณรอบๆก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีร้านพี่คนนี้นะครับ ขายขนมขายอะไรอยู่ครับ มาอุดหนุนพี่เยอะครับ พี่ใจดีมากเลย เนี่ยครับ วัดนี้นะครับก็จะอยู่ที่ อำเภอ มหาราชนะครับ ทุกคน อยู่ที่อยุธยานะครับ ที่ มหาราชนะครับ ทุกคน เป็นโบสถ์ที่มีแบบปกโพแล้วก็มีพระหลวงพ่อพระพุทธโคดมนะครับ ทุกคนสวยมากเลยครับ องค์ดำชัดเจนเลยครับ เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโคกนะครับ ทุกคน เป็นโคกแล้วก็เนี่ย มองเห็นก็จะเห็นในลักษณะ ที่เป็นพระข้างในครับเมื่อกี้นะ <laughs> มองไม่เห็นนะครับ ก็เนี่ยเป็นโพครับ สูงมากเลยครับ ทุกคน ผ่านไปผ่านมาแวะมานะครับ ทุกคน วัดประดู่ตะบองนะครับอำเภอมหาราชอยุธยานะครับ ปักหมุดมาเลยครับ มาไหว้พระขอพรแล้วก็มาขอโชคลาภได้บริเวณใกล้เคียงนะครับ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วติดตามอีกทีคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ